อะไรไหม ของเรา
อะไร
โอ้โห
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 สวัสดีค่ะ เต็มปากเลย
วันนี้ทานอะไรอยู่คะ เมนูอะไรคะวันนี้ รู้ไหมคะ ไม่รู้
เมนูนี้ที่
บันทัฟฟี่หรือเปล่า
หมดไปอย่างรวดเร็ว
ไหนรีวิวหน่อยค่ะ ให้กี่คะแนนคะ
ให้สัก
เต็มสิบ
เอ็ดแล้วกัน
สิบเอ็ดโอ้เต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยอะไรอะเท่าไหร่
อร่อยไหมคะ
สอง
สิบสอง
สิบสองเลยนะคะ โอ้โห นักรีวิวสองคนนี้
ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาที
เออ
มาตรงนี้เหรอคะ
ความชิล ความชิล
วันนี้เรามาที่จังหวัดอะไรคะป้าใจ อยุธยา
อยุธยา
แล้วภารกิจวันนี้เราจะมากินอะไรคะ
โรตีใช่ไหม
โรตีสายไหมล่ะ
<laughs> ดูคนนั้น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 ดูคนนั้นดูแบบ อืม ดูสิ
อะไรอ่ะ
อุ๊ย
พี่เขา
จับปลาหรือเปล่า
จับปลาเหรอ
ไม่รู้ดูอยู่ดีเขากำลังไปนั่งน่ารักจังเลยพี่ตรงนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้สามห้าสาม
อันนี้สามห้าห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบนะรอห้าสิบ
แป้งร้อนๆน่าจะยิ่งอร่อยเลยนะเนี่ย อืม โห พอดีมาดูสายไหมไหม พอดี
อะไรเนี่ย
สายไหมไง อุ้ย
อ่าขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
แบ่งเฮียปะเอาไปแบ่งเฮีย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สาวยัง ขอบคุณค่ะ
เพื่อให้เกิดสติปัญญาญาณแก่ตนเองสืบไป ดังที่ที่ธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขออำนวยพรอันคุณพระศรีรัตนตรัยจงรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
โอเค
คิดหวังสิ่งคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เดี๋ยวก่อน
อ่าทูจ้า
สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์
โอ้ยปลาเยอะมากพอดี
โอ้ย
โอ้
ไม่เลิกเลย
ว้าว
บ๊ายบายเอกกี้
นี่ลูกสาวผมเองพี่เอกชื่อเชอริลน่ารักไหมหน้าเหมือนพ่อป่ะ
ไม่เหมือน
ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะยิ้มหวาน
สองขวบสามเดือน
แล้วน้องแบงค์น้องแบงค์
นี่ไง
ที่จะให้คุย
อุ้ยดูดีมากอย่าเพิ่งไปเพิ่งนะขอถ่ายรูปก่อนนะ ว้าว อุ๊ยตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งสิ เอาลงวิดีโอนะ โอเค ทำท่าปิดกล้องทำท่าปิดกล้อง ให้ทำปิดกล้อง เออ